Porsche ให้อะไรผมว่าให้ให้ชีวิตให้ครอบครัวผม มันเป็นสิ่งที่มันจับต้องได้ มันมากกว่าแค่รถยนต์นะ มันเป็นมันได้เพื่อนได้ได้ hobby ของตัวเอง เวลาทำงานเหนื่อยๆเนี่ยถ้ามีเป็น Porsche เนี่ยมันไม่มีแรงบันดาลใจในการทำงาน โชคดีที่ภรรยาและลูกชอบมันมาก เป็นไปได้เราอยากเก็บยันยันลูกเราให้ลูกเราได้ใช้มันด้วย คุยกับภรรยาเล่นๆว่ารุ่นลูกถ้าจบมามหาลัย ยี่สิบ ปีข้างหน้าอาจจะเป็นรถไฟฟ้าไม่มีล้อแล้วก็ได้ แต่เด็กๆที่ลูกผมเนี่ยได้ใช้ก็อาจจะเป็น air cool รุ่นเก่าๆซึ่งยังต้องเติมน้ำมันอยู่เนี่ยผมว่าวันนั้นคงเจ๋งน่าดู พยายามจะทำให้มันเดิมที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วก็เรามองว่ามันเพิ่มคุณค่ากับมันถ้ามันกลับมาได้ที่เดิมจริงๆนะครับ แค่นั้นเราก็มีความสุขมากนะ ร่วมเขียนใน จี ที Porsche Thailand เนี่ยเราอยากจะบอกว่าการทำรถมันก็มีความสุขอย่างหนึ่งได้ได้แลกเปลี่ยนได้เล่าเรื่องราวในการปั้นมันจะเขียนให้ฟัง